โอ้อันนี้ก็อร่อยทาโกะแล้วก็น้ำส้มที่ลูกค้าต่อคิวเยอะสุดยอดไหนลองกินทาโกปะปลาหมึกนะคะกล่องละยี่สิบกินกินเลย